สวัสดีค่ะท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวานะคะมาฟังดวงของคุณในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 64 เนาะมกราคมกุมภามีนานะคะนะเจ้าชะตาในช่วงปีนี้เนี่ยจะใจร้อนเนาะรอใครไม่ได้อารมณ์หงุดหงิดง่ายเนาะเพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะคะในปีนี้ถ้าจะมีปัญหาผิดพลาดทะเลาะมีคดีความเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากอารมณ์ของคุณเป็นหลักหลายๆคนมีปัญหานะคะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาแล้วล่ะมีปัญหาเสียเงินเสียทองมีปัญหาเพราะปากเนาะเพราะความหงุดหงิดหัวใจของเรานะคะถ้าใครไม่พูดในช่วงปีนี้นะพิจิกถ้าพูดในช่วงปีนี้เนี่ยพูดแรงเจ็บแรงคนข้างๆสะเทือนเผลอๆตัวเราเองก็อาจจะมารู้สึกผิดหวังเสียใจในคำพูดของตัวเองว่าไม่ควรจะพูดแบบนั้นไม่ควรจะทำแบบนั้นก็ได้นะคะ การงานการประมูลการค้าขายส่วนตัวการทำธุรกิจส่วนตัวถือว่าดียังเอาอยู่นะการเงินก็ยังหมุนคล่องยังจ่ายได้ภาระทุกอย่างจัดการได้แต่คุณแค่รู้สึกเครียดนะคนค้าคนขายเนี่ยยอดขายอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าเนาะหรือว่าอาจสะดุดสักนิดหน่อยนะคะในช่วงแรกๆเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับปรุงนะวิธีการขายการพูดคุยการดีลกับลูกค้าการจัดโปรโมชั่นพิเศษจะช่วยได้ การทำงานสำหรับใครที่ทำรับราชการเนาะหรือทำงานในหน่วยงานโดยเฉพาะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารเนี่ยนะคะต้องระวังเรื่องของเอกสารผิดพลาดด้วยเนาะต้องละเอียดรอบคอบให้ดีรวมไปถึงการเซ็นสัญญาธุรกิจต่างๆนะคะก็ต้องวางแผนให้พร้อมเนาะอ่านให้ละเอียดนะคะอย่าปล่อยผ่านเนาะหลายๆคนมีเกณฑ์เรื่องของคดีความมีเกณฑ์เรื่องของปัญหาเรื่องเก่าๆเรื่องของคนอื่นนะคะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหลายๆคนอาจจะทำธุรเอกสารผิดพลาดโดนตำหนิได้ด้วยเหมือนกันนะในช่วงไตรมาสนี้นะ ใครที่มีหัวหน้านะช่วงปีนี้หัวหน้าจะจิกตามจะฟิตเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องการขัดแย้งไม่เข้าอกเข้าใจกันหรืออาจจะถูกตำหนิได้ง่ายๆถ้าคุณไม่ละเอียดรอบคอบนะคะหรือว่าตัวเองไม่พยายามที่จะปรับหรือว่าดึงดันเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปเนี่ยจะเกิดปัญหา หลายๆคนมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ได้มอบหมายงานพิเศษเพิ่มเข้ามา ปีนี้เหนื่อยหน่อยนะทั้งคนที่ทำรับราชการหรือคนที่ทำธุรกิจของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะ เรื่องของการเงินในช่วงปีนี้เนาะมีโอกาสที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายจรที่ไม่ได้วางแผนนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์เสียเงินไปแล้วเนาะในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาบางคนก็มีเกณฑ์เรื่องของการจ่ายค่าประกันนะค่าสุขภาพนะของตัวเองของคนในครอบครัวถ้าเสียเงินมาแล้วถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะคะเนาะปีนี้ต้องประหยัดรัดเข็มขัดสักหน่อยนะภาระที่มีจัดการได้จ่ายได้แต่การเงินค่อนข้างจะตึงมือถ้ามีปัญหาก็ยังหมุนเงินได้อยู่ยังพอแก้ไขสถานการณ์เรื่องเงินได้ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ คนที่เคยค้ำประกันให้คนอื่นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระวังนะเพราะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ไปรับรู้ไปเกี่ยวข้อง บริวารลูกน้องออกด้วยหลายๆคนก็ลูกป่วยเนาะหรือว่าหลายคนก็เสียเงินกับลูกกับเต้านะน้องหมาน้องแมวนะหรือสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องของความรักนะคะหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหากันด้วยเรื่องของญาติพี่น้องเนาะมีการทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกๆจิกๆนะคะหลายๆคนเพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งท้าเลิกในดวงมันคิดว่ายังไม่เลิกหรอกเดี๋ยวก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมแต่แอบทุกข์สักหน่อยเนาะ ใครที่คบซ้อนเนาะเหยียบเรือสองแคมยังดำเนินไปเรื่อยๆในดวงมันคิดว่าก็ยังเอาอยู่แหละนะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าแฟนจับได้เนี่ยหรือเราจับแฟนได้มันก็ถึงสถานการณ์ที่ต้องเลือกนะคะระวังทะเลาะกันคนโสดโดดเด่นมีโอกาสที่คุณจะพบรักมีโอกาสที่รักใหม่ๆจะหวานชื่นหรือคนที่จีบกันใหม่ๆเนี่ยนะคะมีโอกาสที่คุณกำลังจะวางแผนที่จะไปเที่ยวด้วยกันเนาะความสัมพันธ์งอกเงยงอกงามนะคนโสดโดดเด่นนะมีโอกาสที่คุณจะพบรักนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโสดแล้วมีคนเข้ามาเนี่ยนะคะต้องดูให้ดีๆด้วยเพราะหลายๆคนเนี่ยก็เลือกหลายคนคบหลายคนดูหลายคนมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แต่ปัญหาของรักใหม่ๆเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณจะเจอคู่แข่งรักเนาะนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเช้าถึงเย็นถึงต้องพยายามจีบซะหน่อยเอาชนะใจเขาให้ได้ค่ะ สุขภาพในปีนี้ต้องระวังช่องปากช่วงท้องตั้งแต่คอลงมาเนี่ยนะคะนะจะมีปัญหาหลายๆคนมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะหลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องมดลูกรู้สึกหน่วงท้องนะคะบางคนเป็นไมเกรนนะความดันขึ้นนะคะเนาะหลายๆคนต้องไปหาหมอนะคะโดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมกุมภาช่วงต้นเดือนนี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะไปปลายไปแล้วเริ่มดีขึ้นเรื่องของสุขภาพเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะแพ้ขนสัตว์แพ้ขนแมวดูแลตัวเองด้วยมีโอกาสที่มันจะกำเริบได้ง่ายๆนะคะออกกำลังกายสักนิดนึงนะใครที่ประกันขาสุขภาพตัวเองสุขภาพของคนที่รักนะคะหรือสุขภาพหรือแม้แต่ประกันรถประกันบ้านเนี่ยในดวงมันขึ้นว่าต้องไปจ่ายซะนะคะ ขูดหินปูนทำฟันก็ไปทำไว้สักหน่อยเนาะ การทำบุญเสริมดวงในช่วงปีนี้นะคะร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะปล่อยปลาที่จะถูกฆ่าช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านะจ๊ะ แล้วก็เนาะจัดระเบียบนะสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบ่งปันสัดส่วนเขาให้ชัดเจนว่าหมาอยู่เขตนี้คนอยู่เขตนี้หรือว่าเขาอยู่ตรงส่วนนี้เพราะมันอาจจะมีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจัดสรรให้ดีนะคะ ไปไหว้พระพรหมไปไหว้พระพิฆเนศนะคะไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่5รัชกาลที่9ได้จ้ะ เรื่องของโชคนะคะเจ้าชะตาไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องโชคนะแต่มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะจากผู้ชายคนหนึ่งจากอายุพ่อนะ จากคนพิการนะคะเนาะจังหวะเสี่ยงดวงเนี่ยมีเสี่ยงดวงโดดเด่นเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนมกรานะเดือนอื่นไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงมกราเนี่ยต้นเดือนระวังจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคนอื่นเนาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะมันหมายถึงความขัดแย้งรักไม่ได้ดั่งใจมีอุปสรรคปัญหาเพราะปากเพราะคำพูดเนาะหรือมีปัญหาทะเลาะกับชาวบ้านเพราะเรื่องของคนอื่นทะเลาะกับแฟนก็ได้ด้วยเหมือนกันทะเลาะกับคนในที่ทำงานทะเลาะกับหัวหน้าก็ได้ด้วยเนาะแต่นะคะพอกลางเดือนไปแล้วดีนะจ๊ะเป็นจังหวะที่จะติดต่อจะดิวขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ชายคนหนึ่งหรือแม้แต่การโปรโมทยอดขายการค้าการขายค้าขายดีมีกำไรนะเป็นจังหวะและโอกาสรวมถึงการประมูลงานการแข่งขันราคาต่างๆด้วย พอช่วงเดือนกุมภาช่วงต้นเดือนไม่ค่อยดี หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะถูกตำหนิ หลายๆคนก็ไปตำหนิชาวบ้าน หรือจะมีปัญหากับมนุษย์ป้า หรือผู้หญิงม่ายคนหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ แต่ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้ด้วยผู้หญิงคนหนึ่งเช่นเดียวกันในช่วง กลางเดือนหลังไปแล้วเนาะนะคะเนาะถือว่าเดือนกุมภาเนี่ยขยันนะ จะดียิ่งขยันเงินยิ่งเข้าภาระทุกอย่างจัดการได้ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเข้าสู่เดือนมีนาเนาะมีนาช่วงต้นเดือนเนี่ยค้าขายดีมีกำไรงานเพิ่มงานเยอะการต่อยอดเรื่องงานการต่อยอดเรื่องเงินเป็นไปได้สวยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะของการจะซื้อจะขายเนาะหลายๆคนก็มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางด้วยถ้าเครียดเรื่องเงินหมุนเงินได้หรือเปล่าตามดวงขึ้นเลยว่าหมุนได้นะจ๊ะ ปีนี้ดาวพุธเสียนะเพราะฉะนั้นจะพูดจะจาจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์คิดก่อนพูดขอให้มีความสุขค่ะชาวพิจิก